สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศ สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะค่ะเนาะ มานั่งอยู่ริมแม่น้ำจ้ะ หม่องข้างหน้าพู้นเขาเจ้าเฮ็ดให้คนลงเล่นน้ำเนาะจ้ะเนาะ สองปีแล้วเขาเจ้าเฮ็ดหาดหาดทรายให้คนมานอน อ่า พักผ่อนแล้วก็เด็กๆลงเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้ มื้อนี้เพิ่งสิมีแดด แดดออกดีคือมื้อนี้จ้ะ อาทิตย์ก่อนนี่ฝนตกเบิดมื้อเนาะค่ะเนาะ เอาสาดมาปูนั่งค่ะ สงบสงบเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะจ้า